Phupha Channel สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาทำ
กระเป๋า
กระเป๋านะครับ
ต้องให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ นี่พอดีว่าเราไปซื้อมาจาก D.I.Y นะคะ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยววันนี้ภูผาจะมาทำกิจกรรมประดิษฐ์กระเป๋า
ดูดิว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
แต่รอบนี้ภูผาจะทำสีนี้ สีส้มกระเป๋าสี่เหลี่ยม
สีส้ม ก็แบบสี่เหลี่ยม
โอเค เราไปแกะกันเลย
ดูกันเลยชิว ชิวชิวอันนี้คือดอกไม้นะครับนี่ครับ
เดี๋ยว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  จะได้
นี่ครับคนครับที่ผมทำหายเองครับ
นี่ เออ ขั้นตอนแรกเราก็
ก็
มัดก่อน
ก็ มัดก่อน
ใช่
มัดก่อน แล้วก็ติดอันนี้มันมัน
อันนี้เขาจะให้สำเร็จมาแล้วใช่ไหม ไหนภูผาทำได้ไหมครับ
ใช่ ทำได้
อ้าว ภูผาเสียบดิ
เสียบได้เลย
เสียบได้เลย เสียบเลยครับ
ด้านไหน
นั่นแหละ ลุเลย ปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
อือหือ ภูผาเสียบเป็น
นี่ครับ เป็นแบบนี้ข้างนี้ แม่
ครับ
อย่าจิ้มอย่าจับที่ของภูผาด
โอิเค นี่มันจะหลุดแล้วเนี่ย อ่ะ
มันจะอยู่นะครับ
จิ้มเลยครับ
กิน นี่ นี่ ครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ จุ่ม จุ่มลงไป
เขาจะมีรูมาให้เสียบนะคะ แล้วก็เสียบเสียบไปง่ายมากใช่ไหม
ง่ายมากเลยครับใช่ครับ ปึ๊บ มันไม่ง่ายถ้ามันไม่ง่ายต้องแบบ ที่เราทำแบบงองอแบบจริงๆอ่ะ
อืม
กิ๊บ กิ๊บครับ กิ๊บติดผมครับ เอ้ย มันติดครับ มันติดครับ รอบที่แล้วครับผมผมทำที่ยากๆครับ เข็มงองอครับ เข็มงองอครับเข็มงองอ เข็มงองอนะครับ
<laughs>
เข็มงองอ อันนี้คือไม่ใช่เข็มงอนะครับ
อ้าวเสียบครับ
นี่คือเข็มตรงๆครับ
อืม ผิดค่ะ
ครับ นี่แน่
ไปยากแล้วแหละ
มันไม่ยากหรอกครับมันไม่ยาก
ไป นี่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 ต้อง
ไม่ยากครับ
อ่ะ
เหยียบอยู่นี่ครับ
รูมันอยู่ไหน
ก็จะเสร็จแล้วครับก็จะเสร็จ นี่ครับแบบนี้มันไม่ยากเลยครับ
อืม
นี่ครับเสียบเลย นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับกลับด้านมากลับด้านมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ยครับ
อ่ะ
นี่ครับทุกคนครับผมก็จะเสร็จแล้วครับนี่ครับตรงตรงตรงมาตรงมา ตรงแบบตรงมาครับนี่ครับ นี่ครับมา
ความจริงต้องดึงให้แน่นๆ
โอ้ย อยู่นี่เลยครับ อยู่แน่เสร็จแล้วก็อยู่นี่ อยู่นี่แล้วครับนี่ นำมาเสียบได้เลยอุ๊บอุ๊บ จุ๊บ นี่ครับใส่มันม้วนครับ อุ๊บ จี้แน่ อุ๊บ นี่แน่ อุ๊บ
เสร็จแล้วหนึ่งข้าง
นี่แน่
นี่ก็จะเป็นแบบนี้
นี่ครับ นี่
นี่ง่าย
ต่อไปเรื่องดีแล้วเนี่ย นี่ครับเป็นแบบนี้เอาไฟแช็ก
อ้าว เสร็จเรียบร้อย
มา ต้องเอาไฟแช็กมาจุดนะครับ แบบตุ้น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 
นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ตกแต่ง
ใช่ครับ แกะออกให้หมดใช่ไหม
ครับ
นี่
อย่างนี้หรอ
แม่ไม่มีหัวช่วยอ่ะ
โอ้ เป็นยังไงล่ะ
ไหวไหม
ไม่มีผู้ช่วย
ถ้ามีแบบนี้นะคะแบบนี้ครับ
ยากอยู่นะเนี่ย
แบบนี้นะครับแบบพันเกลียวนะ
เขาต้องเย็บมันอะ
เย็บอะไรอ่ะ
ยากอยู่นะเนี่ย
ใช่อยาก
ยากไหมครับ
อยากครับ
ขนาดแต่เขา ผู้ผาทำอะไรครับ
ใส่
ผู้ผาทำอะไร
ใส่
เย็บนี่ก่อน เย็บอันนี้แล้ว
ไปอันหนึ่ง ไป
อืม ก็ทำแบบนี้ถูกต้องไหม
แล้วตุ๊กตา
นี่ไงผีเสื้ออีกตัวหนึ่ง
แล้ว ใส่ตัวนึง
ครับ
แล้วลูกตาหายไปไหนอีกอันนึงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะภูผาเป็นคนดูแลเรื่องทุกเรื่องลูกตาครับ
แม่
แม่เป็นคนถัก อันนี้ครับ
ถักอะไร
ถักสายมันน่ะ
ถักเปีย
ถักเปียสายมัน
ถักเปียตาย
มือใหม่มากเลยนะครับ
มือหัวละ
มือภูผามือเก่า
งั้นไม่ทำแล้ว
เอ้า ภูผามือใหม่ก็ได้
ไม่เอา
อ่ะแล้วสรุปภูผาจะมือใหม่หรือมือเก่า
แม่บอกว่ามือวัวเก่า
อ้าว แล้วสรุปว่าภูผามือเก่าหรือมือใหม่
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมว่าทำได้เยอะไหม
โอ้ ขอบคุณนะครับ
เยอะไหมที่ว่าทำอ่ะ
ครับ
ถึง
นี่สวยไหมล่ะ
แล้วของภูผาล่ะ
ก็นี่แหละ
ผาติดได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิครับ เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะครับ
อะไรของแม่อะ
อืม
อ๋อภูผารู้แล้ว
อยู่ตรงไหนครับ
ดอกไม้สีเหลืองอะติดตรงนี้
อืม ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไว้ก่อนเนี่ย
โอเค โอเค
เนี่ย
โอ้โห แล้วตรงไหนคือสีอยู่ตรงนั้นคือติดตรงไหนอ่ะ สีม่วงคืออยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
โอเค อ้าว แกะสติกเกอร์ออกครับ
สติ๊กเกอร์ไหนอะ
นี่ไง แกะสติกเกอร์ออก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไหน ไหนดอกไม้สีเหลือง นี่แกะขาวๆตรงนี้ออก นี่ อ่ะ เราแกะเป็นไหม
เป็น
แล้วเราก็เอามาแปะตรงนี้ให้แม่นะ
นี่จะได้ออกออกช่วยช่วย เอออย่าเพิ่งติดมือก่อนนะเอ้ยเอ้ยมันติด
รอภูผาอยู่นะคะ โอ้เก่งครับ เอามาแปะตรงนี้เลยครับ
ม่วง
เอ้ย โอ้โห นี่เลย คราวนี้ก็ตกแต่ง
ตกแต่งด้วยอะไร
ด้วยอะไรอะ
ด้วยดาว
โอ้โห
ด้วยสีผีเสื้อ
ความจริงเขาต้องแต่งก่อนแล้วค่อยมาเย็บข้างๆเนาะ แต่เราเย็บข้างๆไปแล้วอะ
ต้องตกแต่งก่อนนะ
อืม
มันถือตรงนี้ได้เหรอ
ได้
มันสามารถใส่ของได้
สามารถใส่ของได้ครับเนี่ย
ใส่ของอะไรก็ได้
ได้ แต่ว่าต้องน้ำหนักไม่ไม่ไม่หนักนะ
หนัก
แล้วไอ้เขียวๆเนี่ย มีไหม นี่ไงไอ้เขียวๆเนี่ย
นี่ต้องแกะก่อนเหรอ
อืม
ต้องแกะก่อนเหรอ
ก็ม้วนยังไง ไม่ก็
แม่ก็งงไปหมดแล้ว
ใช่ใช่
แม่มือเก่าใช่ไหม
มือเก่า
มือหวานล่ะ
มือใหม่
แม่ล่ะ
มือเก่า
มันไม่งงหรอกว่าแล้ว นี่มันต้องเป็นแบบนี้มันเป็นอย่างซี่
ทำไมมันเป็นจังซี่
นี่เจาะ นี่เจาะไป
นี่มันต้องเป็นแบบนี้
นี่
นี่มันต้องเป็นแบบนี้
นี่เจาะ
มันก็จับแบบนี้
เจาะ ไม่เจาะแล้วหัวเจาะอยู่ เนี่ยทำไมว่าหัวทำอะไรอยู่ มา
นี่แล้วเราก็ทำแบบนี้แล้วก็ตกแต่ง
ลูกตาหล่น
โอ้จะเสร็จแล้ว
อ๋อโทดิเอาไปเป็นยิงกองตาน้องกองแกงงงงมาปอแปะงงงงงในชีวิตเธอครับ
ไหนอันขาวอ่ะไปไหนหมด
ขาวก็อยู่นี่ไง
ขอหน่อยครับ
หาไม่ได้หรอกหาจะจิ้มเอง
อ่ะจิ้มเลย
จิ้มปึ๊บปึ๊บ
ปื๊บอันเขียวมาจิ้ม
เขียว
เดี๋ยวแม่มัดให้
จิ้ม
เขียวจิ้ม
เขียวจิ้ม
ปึ๊บโอเคแม่มัดก่อนนะครับ อืม
นี่
ลูกกระตาเสร็จยังครับ
ลูกตายังไม่เสร็จเลย
อ้าว ไหน ไหนลูกกระตาภูผาไปไหนละผีเสื้อภูผามันมีสองตัวนะ หืม
แล้วมันนี้มันฉีกได้ไหมอ่ะ
อะไรอะลูก
เนี่ยมัน
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องดูก่อนว่าเขาให้แปะตรงไหน ต้องเอาไฟลนมันหน่อย
แม่นี้มันพังไปแล้ว
นี่สวยไหมล่ะ
ต่อไป ต่อไปต่อไป
เอาผีเสื้อภูผามาติดก่อนดีกว่านี่ผีเสื้อภูผา นี่ภูผาติดลูกกระตาเองนะ แต่ว่าภูผาดึงอันนี้ออกแล้ว ปีกมัน
เจ็บ
ไปโดนอะไรมา
พอไม่ได้เจ็บหัวปวดขา
ปวดขาทำอะไรมา
พอยืนน่ะ
เอาสีเขียวมาใส่
เป็นสีเขียว สีขาวเขียวกับ
เขียว เขียวอย่างเดียว
สีเขียว เขียวอย่างเดียว โอ๊ย ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ติดสีเขียวอีกเหรอ
ใส่ไม่ติด พอแล้ว
พอแล้วอ่ะ
ค่ะ
ไปสี
ปีก แกะปีกมันมาอย่าให้ขาดอีกนะ
ปีกอะ ปีกเหรอ
เมื่อกี้ภูผาแกะปีกขาดเลยอะ
อุ้ยมันไม่ขาดอ่ะเนี่ยช่องนี้
ลอก ลอกขาวๆออก
ลอกขาวๆยังไงอ่ะ ตัวลอกไม่เป็นน่ะ
เอาลองลอกสิ
ลอกไม่ได้
ว้าว เสร็จแล้วนะ แทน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 
มันร้อนไหมอ่ะตรงนี้
เนี่ย ไม่ร้อน ว้าวไหม
ว้าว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 
ว้าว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 เอาติดปีกสติ๊กติดปีกไอ แมงปอครับมามาแม่แกะให้
ยังไม่แกะ ไหนลอง ไหนอยากแปลงปอ
นี่ติดอย่างนี้ อันนี้มันขาดไปแล้วไงที่ภูผาดึงขาด
ชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะ
นี่คือแมงปอนี่คืออะไรอ่ะผึ้ง
ก็แมงปอไงครับ
แมงปอแมงปอ อุ้ยมันติด
ติดตรงนี้ ติดตรงนี้ ติดตรงนี้
ตรงไหน อ๋อนะ เดี๋ยวหนูทำเอง
ปึ๊บ
โอ้ ต่อไป นี่อีกอันหนึ่ง แม่แล้วอีกอันนึงหายไปไหนแล้วอะ
ขาดไปแล้วไงครับ
เราสมมุติว่าอันนี้ไม่ต้องติดแล้วเหรอ
อ๋อไม่ต้องติด
อุ๊ย ติดหู
โอ้
นี่คร
นี่เลั
บบ๊ายบาย
ย แดงแดงแดงสำหรับภารกิจวันนี้สำเร็จไหม
สำเร็จมากสำเร็จมาก
สำเร็จมาก โอเคสำหรับวันนี้
ผมขอลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับบ๊ายบายครับวันนี้
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อ ฝากกดติดตามให้ภูผาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
บ๊ายบาย